สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้พศกับพาพี่พาน้องมาตามแนวทางงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ครับไปฝากพี่น้อง FC ครับ มาที่วัดปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ งวดที่ผ่านมาเลขของปู่กา เขาแต่เลขเด่นเลข ติดเนาะครับ ส่วนเลขจับคู่กับพลาดไปครับส่วนงวดนี้สิเป็นจังไดกับพี่น้องครับ ตามพศมาครับเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าปู่สิมีแนวทางตัวใดสำหรับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะครับตามพศมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
สาธุเจริญพรโอ้ย
เป็นจังไดเนาะปู่
ว่าฝันก็ว่าแม่นขึ้นน่ะเนาะ
งวดก่อนบ่แม่นเนาะปู่เนาะ
ว่าแม่นว่ารถแต้มหนึงเนาะ
พลาดไป
83
ครับ พลาดไปแต้มหนึ่ง
ก็มัน ก็59ว่ะ
ครับ
ความไปก็ได้ ก็ยานแต้ม83 93ติ แต้มหนึ่ง เขาจะเลขวิ่งเนาะ
เขาเตเลขวิ่งงวดที่ผ่านมา
ได้วิ่งเก้ากับศูนย์ ออก093บ่
ครับออก093
เด่น8กับ5ร่อง0กับ9
แต่ว่าก็ค่าคิดนี่เนาะปูเนาะ38นี่มันคือบ่ว่า39 ซั่นนี่แหละ
3 8 นี่ว่า
เลขถูกต่องวดเนาะปูเนาะลดลงมาแต้มหนึ่ง
ถูกต้องหมด
ก็ให้ก็ถืออยู่ได้ให้รักหาเก่าเนาะปูเนาะ เลขฝัน เลขลักถือ พูดถึงเลขเด่นก็มาถึง0กับ 9เนาะปูเนาะ
0 กับ 9
มาถึง0กับ 9แต่ว่างวดนี้
ฝันอยู่ว่าเนี่ย
ฝันแล้วมันบ่ปู
เป็นเมื่อก่อนกับฝันขึ้นที่15ฝันนั่นเนี่ย
นาน
เล็กหน่อยผู้หญิงมาขี่เต็มอยู่
งวดนี้ก็ฝันขึ้นวันที่ 15บ่ปู
ฝันขึ้นวันที่16วันนี้
โอ้ฝันขึ้นวันที่ 16
16 ฝันเขาเด็กหน่อยมาให้อีกผู้ชายเด็กหน่อยผู้ชายแต่ผู้หญิงเอามาให้ผู้หญิงอายุมัน40กว่าละ
ครับ ครับผม
เอามาให้เอาไม่เด็กหน่อยผู้ชายแต่หัก มันเป็นเด็กหน่อยผู้ชายเนี่ยตีซ้อยกัน
เล็กหน่อยผู้ใส่ แต่ว่าเด็กหน่อยเก่งได้ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ก็ยังว่าก็คิดว่าหนึ่งก็เลยไปเขียนลงเขียนไว้นั่น751กับ45 451ไว้เขียนแต่ว่า ขึ้นมักแต่ว่าบ่เขียนเขียนลงแต่751แหละเพราะว่า งวดก่อนฝันเขาเด็กน้อยผู้หญิงมาให้เนาะมันก่อ14บ่ล่ะ
ครับ
มันมาฝัน นอนอยู่หม่องเดียวกันล่ะอยู่หม่องเดียวกันแต่ฝันต้องหมด วันที่14ก็โอ้วันที่15ก็วันที่16นะฮะ วันที่15ฝันวัน เขาเด็กน้อยผู้หญิงมา จะมาให้แต่ว่าขี่เต็มเดิน
ครับ
ก็วันที่16มาฝันต่อหลังจากหวยออกวันพระเนาะฝันเขาเด็กน้อยผู้ชายมาให้อีกบัดนี้
อืม ฝันขึ้นแรกหันเอาเด็กน้อยผู้หญิงมาให้
ผู้หญิงมาให้บัดนี้เอาเด็กน้อยผู้ชายมาให้บัดนี้ เขาเด็กน้อยผู้ชายมาให้ อายุกำลังเป็นหัก7-8 เดือนนี่ละ
กำลัง7-8 เดือนเนี่ยเต้
ขาวๆ น้อยผู้ชาย มันจะเป็นยังไงเอาตีแต่ว่าเขาบอกเลขที่ เขาบอกได้สิ
ฮะ
มันนอนขึ้นเอาฝันมาขึ้น คนดีหูเมียขึ้นมาอีหยังมาตีบัดนี้ เด็กน้อยผู้ชายว่าเป็นหาบ่หาหนึ่งบ่ขึ้นไปนี่บัดนี้มาตี
ผู้ เด็กน้อยก็เป็น
หนึ่งละแต่หนึ่งแน่นอนนะแต่ว่า
ผู้ชายก็เป็น ครับเด็กน้อยผู้หญิงเป็นสี่เนาะ
เอาหา แน่สี่ มันออกแล้วนะ41แต่ว่าก็มักอยู่นี่41อะไรเพราะว่าฝันคือกันไหม
นั่นสิมาออกตัวกลับก็ได้ปู่
<laughs>
มันนั่นออก14อันมาละบาดนี้มันสิออกมา4ออกมา41ก็ได้
<laughs>
เอามันเกิดขึ้นได้หมดเด้ปู่
เอาฝันเอา ฝันปุ๊บ ฝันลักษณะเก่าคือเก่ามันมีหนึ่งติดหนึ่ง มีหนึ่งคักคักเกิดว่ามันไปก็ท่อนเรานี่ฝันท่อนละแล้วมาจุดธูปยังแรงจุดธูป อยู่เป็น พุ่มเทียนกับมังคากอยู่มันก็ได้
ครับ
ธูปก็ใหม่เห็นแต่เลข27บัดนี้
ถูกใหม่ลงไปแค่นั้นมันบ่พอ
อันที่สามเมื่อใหม่นะใหม่ฮอดกลางเศร้านั่นเนี่ยเห็นเลขสองตัว แต่ว่าธูปเช็คก่อนมัน8338เนาะ 4 438เนาะ
โอ้ ครับ 438มันออก
ออก93เนาะ
93
เลขธูปกัน ลังเที่ยงกันแม่นลังเที่ยงกัน ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
ครับ
ก็ว่าละ
มันก็บ่แน่แล้วอาจสิ
บ่แน่บ่นอนเนาะ ของว่ามีหักก็ว่าละ
ของบ่มีหากคือว่านะปู่
ไปออกในก็ได้
เว้าเพิ่น
ก็ฝันก็ไม่หลายนี่ฝันเท่านั้น
ฝันบ่หลายเนาะปู่เนาะ
ฝันว่าหลาย
แล้วก็ปู่ก็ตีบ่หลายเนาะ
ฝันมันเล็กน้อย ตีบ่นั่นก็ ที่เกิด451กับ751สองตัวเท่านั้น ที่ว่าก็เป็นหนึ่ง ผู้หญิงออกมาให้ผู้ชายว่าผู้ชายยังเป็นหานะ งั้นยังไงผู้หญิงเป็น14แล้ว มันเป็นไงผู้ชายบัดนี้ยามมันเปลี่ยนยามมาหลอกกันนะ ยังดอก
ยันมันสับขาหลอกบ่ปู่
ซับการหลอกนะฮะ
เลยเป็นหาเลยเป็นเจ็ดมาแต่ไสกับปู่
เจ็ดเอา ตีเอาเนี่ยน้ำเจ้าของนั่นละ
โอ้ปู่น้ำเจ็ด
เที่ยวกับเจ็ดเที่ยวกับแปดที่ไม่รู้
พระห้าลังเทียกับเจ็ด
เที่ยวส่วนมากก็ยืนแปดละพระอ่าง
แต่ว่างวดนี้ตีเป็นเจ็ดเนาะปู่เนาะ
ดีเป็นเจ็ด
751 451นี่ก็แม่น
สี่หาหนึ่ง ซับขาหลอกเที่ยวซับขาหลอกหรอกเล็กน้อย
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายมันก็แม่นอยู่วันนั้น
อ๋อเพื่อน เฮาสิตัดออกมาก็มี45 75 51 41 71
ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ละ
ครับ
นี่75 71 45 41นี่ละ
ครับ
51ก็ตรงๆอยู่แล้ว
เลขธูปนี่ก็มี27 ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
งาน 27 ตัวเดียวโคโล เลขธูปไม่ว่าหมดเงินที่ล่มก็ล่มไหมไม่ฮอดกลางนี่ยังโซ่ไหม
ไม่ฮอดกลางเศร้าจี
ฮอดโซ่ล่มขาด เป็นจังเงินอยู่นี่ก็ได้โอ้
92เป็นเลขมากเนาะปูเนาะ
ที่แก้วสองมันเลขมากเลยขึ้นมากเลยเขียนลงเพิ่มตัวนึง
92 เลขมาก ครับ ที่จริงเลขปูกับฟันได้ก็มีสองหางอะเนาะกัน
มีสองหาง
ตีออกมาก็มี451 751 เท่านั้นเนาะ
451 751เท่านั้น
แต่มาตัดออกมาก็มันก็คือเบิ่งคือหลายเนาะ แต่ว่า92เป็นเลขมักเนาะปูเนาะ
นี่ 92เป็นเลขมาก
เลขมักเลขชอบ
ก็เลขทูป27เหมือนเมื่อเขาก็เลขเด่นอยู่หรอก
ครับ
เลขเด่นเลขร่องอยู่เด่น7กับ6ร่อง2กับ 1ก็ฝันบ่หลายงวด
ครับ ผมฝันบ่หลายน้อยๆแข็งๆ
มันคือน้อยแขน คือว่า โป๊ะเลยข้องฝันหน่อยนี่เพราะว่า มันคือกันลัทธิคือกันนะ
เลขเด่นงวดนี้มี7กับ6บ่ปู
มา 7กับ6
รอง
2กับ 1
2 กับ1
มันก็เข้ากัน มาบรถไหม หัน9กับ0 8กับ5เขาทั้ง หลักร้อยหลักสิบน้องหันเนาะแต่
ครับ
เด่น ออก093
ที่จริงเลข ฝันสองก๊อกบ่ปูฝันก๊อกแรก เขาเอาเด็กหน่อยไม่ยิ่งมาให้ติปู
มาผู้หญิงมาให้
ฝันก๊อกสองคน ฝันขึ้นที่สองคนเอาผู้ชายมาให้
มาผู้ชายมาให้
ปูเป็น7เนาะปูตีปูเป็น7เด็กหน่อยผู้ชายก็เป็น5ก็เลยตีเป็น
ผู้หญิงเอามาให้ ผู้หญิงอายุ40กว่าแล้วมาให้
โอ้ผู้หญิง
เอาอุ้มเด็กน้อยมาให้
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ผู้หญิงอุ้มเด็กน้อยมาให้
ครับ นี่สิเป็น94ซะ ผู้เฒ่า
บอกว่ามันเก่าหรอกเพราะว่า
บ่ถึงเก่ามันผู้เฒ่าบ่ท่านเฒ่าปานนั้นติปู
บ่ถึงเก่า ท่านเฒ่า อายุ40กว่า40กว่านึง เป็น60ขึ้นไปยังที่ว่าเป็นผู้เฒ่า
จังสิเป็นผู้เฒ่าเนาะเอาก็เป็น4นี่แหละเนาะ
เป็น4เอา4นี่ละ
451
451กับ751เท่านั้นละ
751เนาะปูเนาะ
สองตัวเท่านั้นละ
ครับ
แต่หนึ่งในก็มีแท้แน่นอนนะหนึ่ง
หนึ่งนี่จังได้ก็มาติปู
มาแท้แน่นอนเพราะนั่น
เอาขันมาก็สิมี51
มันเด็กน้อย
41ท่านตัวปูขันมา
ขึ้นสองตัวมาแล้วนี่แต่บอก41กับ51เท่านั้นตัว
ครับ
คิดว่า
ง่ายๆเนาะปูเนาะ
ไง ได้ก็มีอันหนึ่งครับมีหนึ่งครับ
ครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะปู่เนาะ
พิจารณาเบิ่งซะเกิน
ตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดได้เนาะปู่เนาะ
แม่ นไม่เขาไม่ลดตามจังหวะตามช่วงมันละ
ก็ต้องให้พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณเนาะปู่เนาะ
เปรียบเทียบกันเบิ่งเป็นจังได
ครับ
หันมาก จังนั้น คิดเบิ่ง
ขันมากก็จังนำไปลงทุนเนาะปู่เนาะ
นำลงทุน บ่มักก็ผ่านไป เป็นสำหรับความฝันดอกนี่
ครับอันนี้เป็นเลขฝันเลขนิมิตของปู่เนาะครับ
ความ ในฝันในนิมิตดอกบ่ คำนอกคำนวณดอก
ครับ เอาถ่ายคลิปกับนิมนต์ปู่ให้ พรพี่น้อง
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังดอกก็ญาติโยม
FC เด้อครับนิมนต์ครับ
มีความสุขกายสุขใจ ปีใหม่ใกล้เข้ามา2566ใกล้เข้ามาแล้วขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุ <coughs> วันนะสุขะพละ สาธุเจริญพร
สาธุ